มาดูหญ้าปลูกใหม่เริ่ม สร้าง อาณาจักรนะครับ โดยการเลื้อย นะครับ เพื่อที่จะยึดพื้นที่ขยายพันธุ์นะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาดูแปลงหญ้าของสุดาฟาร์มที่ปลูกใหม่นะครับ ในช่วงแล้งแต่ก็มาเจอฝนนะครับ พี่น้องก็ทำให้เขาหมอบ นะครับ หมอบราบกับพื้นแล้วก็เลื้อยนะครับ เพื่อที่จะสร้างอาณาจักร จะขยายพันธุ์ให้เร็วที่สุดนะครับ ตามธรรมชาติ นะครับ ของหญ้านะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เราปลูกได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่านะครับ พี่น้องครับ ห่างสองเมตรครึ่ง แต่ก็ดูข้างหลังแล้ว หมอบราบกับพื้นนะครับ ถอดยอดนะครับ สร้างอาณาเขต เพื่อให้ขยายพันธุ์ให้ทั่วถึงนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องหญ้าทนแล้งนะครับ ทนน้ำท่วมเพิ่งปลูก นะครับ ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ พี่น้องครับ ดีโดนน้ำฝนมาก็เริ่มชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น นะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ พี่น้องครับ เริ่มเขียวๆแล้วนะครับ อ่าซึ่งส่วนที่ ห่างๆนะครับ ผมก็จะ เด็ดเอายอดตรงนี้นะครับ ยอดตรงไหนที่มันเลื้อยยาวๆ ผมก็จะตัด ตัดแล้วก็เอาไปปักดำต่อนะครับ แต่ผมจะปักดำต่อช่วง ตอนเย็นนะครับ พี่น้อง เพราะว่าตอนเย็นนี้ เวลาเราดำมันก็ได้สัมผัสความชื้นนะครับ ช่วงกลางคืนประมาณสิบสองชั่วโมง นะครับ พี่น้องเมื่อเราตัดแล้ว ต่อที่เราตัดเขาจะแตกหน่อออกมาใหม่นะครับ อันนี้ก็วิธีการขยายพันธุ์นะครับ โดยใช้ ท่อนพันธุ์อยู่นี่แหละครับ พี่น้อง นี่ครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ เยอะแยะ เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะขยายแล้ว ขยายในส่วนที่มันห่างๆนะครับ ก็คิดว่าประมาณ สองอาทิตย์อีกก็จะเห็นรูปร่าง นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ดูนะครับ ต้นอันเดียวเขาก็แตกหน่อ นะครับก็ แต่ละปล้อง นะครับก็จะออกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มมีความหวังนะครับเดี๋ยวก็วัวได้กิน อาหญ้านี่ปลูกแล้ว ใช้ได้ตลอดชาตินะครับเป็นหญ้าขนนะครับพี่น้อง หญ้าขน ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คลิปนี้สำหรับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัววัวของเราจะอดหญ้าแล้วนะครับให้มาปลูกหญ้าขน โดยใช้แปลงนานี่แหละครับปลูก นี่แหละครับเพราะว่าปลูกเป็นแล้วเราใช้ได้ตลอดชาติเลยนะครับ ก็จากช่องสุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ หากคลิปนี้ หญ้าปลูกหน้าแล้งเมื่อโดนฝนนะครับสดชื่นแจ่มใส นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ